วันนี้เรามาอยู่กับเจ้าตัว Honda Accord 2.0 EL นะครับ รถโฉมปี 2017 คันนี้นะฮะ บอกได้เลยว่าจัดหนักจัดเต็มแน่นอนนะครับ ชุดแต่งสวยๆเลย ชุดแต่งโมดูโรนะฮะ รถสวยรถหรูดูแพงแต่ราคาไม่แรงอย่างที่คิดนะครับ สวัสดีครับผมต๊อบแท็บนะฮะจากบริษัทต้องเจริญยนต์ จำกัดรถมือสองจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ วันนี้ผมพามาชมคันนี้เลยนะครับ Honda Accord นะฮะ ตัว Gen 10 Minor Change นะฮะคันนี้นะครับรถสวยแน่นอนคันนี้นะครับการันตีคุณภาพเช่นเดิมนะครับผม รถคันนี้นะฮะบอกได้เลยว่าสวยสดเดิมแน่นอนนะครับด้านหน้านี่บอกได้เลยว่าเฟี้ยวแน่นอนคันนี้กระจังหน้าของเดิมจากโรงงานแน่นอนคันนี้นะครับไฟหน้าเดิมนะฮะมี daylight นะครับให้เรียบร้อยแล้วนะครับคันนี้ตกแต่งมีสเกิร์ตให้นะครับตรงนี้นะครับผมต่อมาเรามาดูในส่วนของล้อดีกว่า ตัวนี้ล้อได้เป็นล้อแม็กของเดิมจากโรงงานนะครับแม็กสวยเลยนะฮะคันนี้นะครับเป็นแม็กขอบ18นะฮะแม็กตรงรุ่นแน่นอนคันนี้นะครับผม กระจกมองข้างก็เป็นสีเดียวกับตัวรถนะฮะเป็นแบบไฟฟ้านะครับมีไฟเลี้ยวมาให้นะฮะที่เป็นแบบ LED ตรงนี้นะครับนี่ด้านข้างมีสเกิร์ตนะฮะเป็นชุดแต่งโมดูโรนะครับนี่แต่งมาให้แล้วเรียบร้อยนะครับลูกค้าเอาไปใช้งานต่อได้เลยนะครับไม่ต้องห่วงนะครับตัวนี้กุญแจได้เป็นกุญแจแบบนี้เลยนะครับด้านหลังเนี่ยสะดวกสบายนะครับไม่ว่าจะเป็นกล้องมองหลังมีเซ็นเซอร์ถอยหลังให้2จุดนะครับด้านหลังนี่กดจากรีโมทได้เลยเปิดปุ๊บ นี่ใช้งานง่ายนะครับตัวนี้เบาะสามารถพับได้นะครับดึงตรงนี้ปุ๊บเบาะพับได้เลยนะครับด้านหลังก็มีถาดหลังมาให้แล้วเรียบร้อยนะครับผมคันนี้ นี่เครื่องมือแม่แรงมีให้นะครับตัวนี้ยางอะไหล่ก็เป็นแม็กเหมือนกันนะฮะไม่ใช่เป็นล้อกระทะนะครับผม ด้านหลังยังสวยสดเดิมแน่นอนคันนี้นะครับรอยเม็ดโอเม็ดอาร์คเดิมนะฮะมีให้ครบเลยนะครับผมเดี๋ยวเราไปดู ในส่วนของออปชั่นกันดีกว่า คันนี้ภายในสวยนะครับภายในเป็นเบาะหนังสีดำนะฮะคอนโซลนะครับแล้วก็แผงประตูข้างตกแต่งมาด้วยลายไม้สีน้ำตาลเข้มนะฮะ ด้านข้างตรงนี้นะครับนี่เป็นไฟฟ้านะครับ เบาะนะฮะเป็นสามารถเซตตำแหน่งได้นะครับสามารถปรับเซตก็คือล็อกเลยว่าจะเอาตำแหน่งไหนของเบาะนะฮะสามารถตั้งไว้ได้2ตำแหน่งนะครับผม คันนี้นะครับออปชั่นมีอะไรบ้างนะครับนี่ นี่พวงมาลัยเป็นแบบ multifunction นะครับผมคันนี้นะครับออปชั่นมีให้ครบเลยนะฮะเลขไมล์คันนี้อยู่ที่ 124,000 กิโลเท่านั้นเองนะครับ เลขไมล์ถือว่าไม่เยอะนะฮะกลางๆกำลังดีนะครับนี่ คันนี้นะครับมีจอมาให้แล้วเรียบร้อยเป็นแบบทัชสกรีนนะครับผม มีกล้องมองหลังมาให้ด้วยนะครับนี่ กล้องนะฮะตัวเส้นกะระยะนะครับของเขาเนี่ยก็จะไปตามทิศทางของพวงมาลัยนะครับถือว่าดีมากๆนะครับผมแล้วก็สามารถปรับองศากล้องได้3ตำแหน่งนะครับนี่ ถือว่าคุ้มสุดๆคันนี้ Accord นะครับ พวงด้านข้างนะคอนโซลตรงกลางตรงนี้นะครับตกแต่งเป็น ลาย Kevlar มาให้นะครับผมตกแต่งมาให้แล้วเรียบร้อยตัวนี้เป็นระบบ Push Start Air Digital นะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูในส่วนของห้องเครื่องนะครับ สภาพเครื่องยนต์คันนี้เป็นยังไง Accord นะครับไม่ว่าจะโฉมไหนๆนะฮะก็ ยังมีลูกค้าให้ความสนใจเป็นพิเศษอยู่นะครับทุกยุคทุกสมัยทุกรุ่นนะฮะทุกช่วงอายุด้วยนะครับ เลยได้เป็นเครื่อง 2.0 ลิตรนะครับผมคันนี้นะฮะรถสวยเลยทุกอย่างเดิมหมดนะครับคานหน้าเม็ดองเม็ดอาร์คเดิมทั้งหมดจากโรงงานนะครับผมฝากระโปรงเดิมจากโรงงานแน่นอนนะครับนี่สติกเกอร์มกรอยเม็ดอาร์คต่างๆยังอยู่ครบเลยนะครับผมคันนี้เครื่องยนต์สวยนะครับไม่มีรอยแกะขันเลยนะครับรอย mark รอยติ๊กต่างๆยังอยู่ครบตรงตามตำแหน่งเดิมแน่นอนนะฮะ ใครที่สนใจนะครับเจ้าตัว Accord คันนี้นะฮะบอกได้เลยว่า สวยสดแน่นอนคันนี้นานๆเข้ามาทีนะครับผมใครที่มองหาเจ้าตัวนี้อยู่นะฮะ Honda Accord นะครับ 2.0 EL นะครับรถโฉมปี 2017 คันนี้นะครับจัดให้เลยราคาเพียง 859,000 บาทนะครับผมตัวนี้เป็นตัว Gen 10 Minor เรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับลูกค้าที่สนใจนะฮะสามารถโทรสั่งจองได้เลยนะครับตอนนี้มีโปรโมชั่นพิเศษแน่นอนนะครับสั่งจองรถคันนี้นะครับเพียงแค่599 บาทเท่านั้นเองนะครับมีที่ไหนนะฮะรุ่นนี้แบบนี้นะครับจองแค่599 บาทเท่านั้นเองนะครับผมจัดไปเลยโปรโมชั่นขับฟรีนะฮะ90 วันนะครับหรือรับดอกเบี้ย 0% นาน12 เดือนนะครับฟรีดาวน์ฟรีจัดฟรีค่าโอนนะครับแล้วก็มีบริการทำสัญญาให้ลูกค้าถึงที่บ้านทั่วประเทศนะครับและรถของเรานะฮะเราก็พร้อมบริการขนส่งนะฮะด้วยรถสไลด์ออนของเราเองนะครับส่งให้ลูกค้าถึงที่บ้านทั่วประเทศนะครับผมใครสนใจติดต่อมาได้เลยนะครับ 0877914199 นะครับโทรหาผมคนนี้ต๊อบแป๊บคนนี้นะครับจัดให้เลยโปรโมชั่นดีๆแบบนี้นะครับช่องทางแฟนเพจ Facebook นะครับรถมือสองต้องเจริญยนต์นะฮะและช่องทาง YouTube นะครับบริษัทต้องเจริญยนต์จำกัดแล้วก็ช่องทาง TikTok อีกช่องทางหนึ่งนะครับก็ใครที่เข้ามาชมคลิปรีวิวต่างๆแล้วนะฮะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดหัวใจให้ด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปดีๆรีวิวรถสวยๆแบบนี้ให้ชมนะครับนะฮะต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับใครสนใจรถคันนี้หรือว่าสนใจรถอื่นๆนะฮะก็สั่งจองมาได้เลยครับเพียง599 บาทเท่านั้นเองนะครับผมสวัสดีครับ